สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนวรรณคดีลำนำเรื่องกระเช้าของนางสีดาแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะให้เด็กๆทุกคนนำหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า21บทที่2เรื่องกระเช้าของนางสีดา กระเช้าสีดาเป็นนิทานที่แต่งเป็นบทร้อยแก้วอธิบายที่มาของต้นไม้ชนิดหนึ่งนั่นก็คือต้นกระเช้าสีดาซึ่งตามความเชื่อเชื่อว่าพันไม้ชนิดนี้เป็นกระเช้าของนางสีดาที่ตกลงมาแล้วงอกเป็นต้นไม้มีผลเล็กๆคล้ายกระเช้านางสีดานะคะเป็นตัวละครเอก ในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเรื่องกระเช้าสี่ดานะคะนำมาจากหนังสือเรวมนิทานของนาคะประที่ซึ่งนาคะประที่เป็นนานตากกาของพระสามประเสริฐหรือตรีนาคประที่นั่นเองซึ่งท่านเป็นนักปราดับสำคัญคนหนึ่งของไทย และมีผลงานที่โดดเด่นหลายเรื่องเรื่องกระเช้าสีดาเป็นแบบอย่างที่ดีของกางเรเขียนร้อยแก้วเพราะมีความไพเราะและมีความดีเด่นหลายประการนะคะนักเรียนอยากรู้หรือยังคะว่าเรื่องกระเช้าของนางสีดามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรและมีเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูเนื้อเรื่องพร้อมๆกันเลยค่ะเรามาฟังเรื่องกระเช้าของนางสีดากันบ้างนะคะ ฟังกันเบื่อหรือ,อยังล่ะเด็กๆยังคะ่ะคุณตาแล้วคุณตามีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกรอคะไม่สิอยากจะฟังกันหรือ,อย่างละ่ะว่าแต่คุณตาจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังครับอืมแล้วกล่าวกับแก้วรู้จักกระเช้าสีดาไหมกล่าวไม่เคยได้ยินมาก่อนมันคืออะไรหรอครับแก้วก็เหมือนกันค่ะแล้วพรายไม้กับพรายน้ำละ่ะ หลานรู้จักหรือเปล่าเด็กทั้งสองสายหน้าด้วยความไม่รู้มาตาจะเล่าให้ฟังพรายไม้กับพรายน้ำเป็นผู้จำพวกหนึ่งพูดนั้นคือมนุษย์ไม่ใช่คนหรือสัตว์ไม่มีใครเห็นตัวแต่อาจสัมแดงให้เราเห็นตัวเป็นรูปคนได้พูดที่เป็นพรายไม้หรือพรายน้ำกล่าวกันว่ามีตัวเล็กจิ๋วสวยงาม สามารถสําแดงให้เห็นตัวเป็นรูปคนหรือรูปอะไรได้ต่างๆทั้งให้ดีหรือให้ร้ายแก่มนุษย์ได้ด้วยมีนิสัยชอบเล่นสนุกแต่ชมร้องรำทำเพลงกันพรายไม้เป็นเพศชายอยู่ตามต้นไม้ในป่าพรายน้ำเป็นเพศหญิงและเป็นชาวน้ำทั้งพรายไม้และพรายน้ำชอบคนดีถ้าใครทำดีเป็นต้นว่ามีใจไม่ตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัวก็มาปรากฏให้เห็นรูปอันน่ารักสนทนาปราใยเป็นที่สนิทสนมเป็นยังไงบ้างพอรู้จักไายไม้กับไพยน้ำบ้างแล้วสินาะแล้วแก้วจะเห็นตัวของพวกเขาไหมอาจเห็นถ้าแก้วทำตัวดีๆเหมือนเด็กหญิงขันทองนกผกุลเขาเป็นใครหรอครับมาตาจะเล่าให้ฟัง วันหนึ่งหนูน้อยขันทองนบป,ปกุลนึกว่าพวกพรายไม้จะพากันมาเล่นขันทองเคยได้ยินว่าพวกเด็กๆหรือผู้ใหญ่กดตามไม่มีใครเห็นพรายไม้ได้เลยแต่ขันทองคิดว่าถ้าตนเป็นเด็กดีมีวัฒนาธรรม,มตามแม่สอนคงเห็นพรายไม้ได้สักคราวหนึ่งแม่สอนขันทองอยู่เสมอให้เป็นคนอารีต่อเพื่อนรู้จักเกรงใจผู้อื่นเช่น ไม่หยิบถวยสิ่งของของคนอื่นก่อนที่เจ้าของจะอนุญาตประพฤติตัวเป็นคนสุภาพอยากได้อะไรเมื่อเขาให้ก็ไม่โลภมากขันทองทำตามแม่สอนจนชินเป็นนิสัยเป็นที่รักสุดสวัสดิ์ของแม่เวลาค่ำเดือนงายถิ่นของพรายไม้สว่างกระจ่างแจ้งพวกพรายไม้ได้มาประชุมกันรันได้เวลาเล่นสนุกนางพรายน้ำแจกกระเช้าแก่พวก,พวกพรายไม้ตัวละใบ ลายไม้ตัวสุดท้ายได้กระเช้าแล้วพูดแน่ขึ้นว่าควรเล่นเก็บของใส่กระเช้าแข่งกันทุกรายตกลงว่าเป็นกีฬาที่แสดงความว่อง,งไวอันสน,นุกลงท้ายผู้ชนะได้รางวัลคือจับคู่เต้นรำกับนางพลายน้ำเจ้าของกระเช้าผู้สวยสดขันทองออกจากบ้านเดินพลางดูพลางว่าจะเห็นปลายไม้บ้างหรือไม่เห็นแต่กระเช้าเล็กๆกลิ้งเกลื่อนอยู่กระเช้าเหล่านั้น พวกปลายไม้ที่เล่นวิ่งเก็บของเลิกแล้วทิ้งไว้กระจัดกระจายขันทองรู้สึกแปลกใจว่าใครเอากระเช้านิดๆเหล่านี้มาจากไหนและชอบใจที่เป็นใบเล็กๆหน่าเอ็นดูมากขณะนั้นเป็นเวลาที่เลิกการรื่นเริงแล้วพวกปลายไม้พากันกลับส่วนพลายน้ำผู้เรียบร้อยยังกำลังเดินไปเก็บกระเช้าเพื่อมีให้รบที่ขันทองยิ่งประหลาดใจมาก ที่เห็นกระเช้าลอยขึ้นเองทีละใบแล้วลอยไปรวมกองอยู่แห่งหนึ่งไม่อาการเหมือนคนเก็บขึ้นแต่ไม่เห็นตัวคนเห็นแต่กระเช้ายกตัวเองขึ้นความจริงนางลพรน้ำก็เดินไปเก็บตามธรรมดาหากแต่ไม่มีใครเห็นตัวได้คงเห็นแต่กระเช้าขันทองคเนว่าคงมีอะไรที่มายกกระเช้าขึ้นเป็นแน่และอันนั้นคงเป็นพรายไม้ที่จนแลไม่เห็น นิสัยของขันทองชอบช่วยผู้อื่นจึงเดินไปช่วยเก็บกระเช้าตามดินแล้วนำไปรวมที่กองจนหมดและนั่งดูอยู่ให้นึกอยากไปเล่นบ้างแต่ก็ไม่กล้าหยิบชวยกลัวเจ้าของจะว่าเอานางพรายน้ำชอบใจความอารีและความสุจริตของขันทองขณะนั้นขันทองรู้สึกเหมือนมีมือน้อยๆเอาอะไรมาป้ายที่ตายเย็นๆแล้วก็แลเห็นตัวนางพรายน้ำ สูงสักห้สเซนขนาดเท่าตุ๊ก,กตายืนยิ้มเข่งอยู่ตรงหน้ารูปร่างสะสวยหน้าตาหมดจดแต่งตัวเหมือนกับขันทองทุกอย่างสวัสดีฉันเห็นจะเป็นคนดีนะจึงแลเห็นท่านได้แม่ฉันอ่านหนังสือพบเรื่องพลายไม้เล่าให้ฉันฟังฉันก็นึกอยากเห็นตัวเหลือเกินเขาว่าต้องเป็นคนดีจึงจะเห็นพรายไม้ได้ นี่ฉันเห็นท่านแล้วฉันก็เป็นคนดีนะหนูเป็นคนดีทีเดียวมีน้ำใจอารีดีมากและสุจริตด้วยฉันชอบความอารีและความสุจริตของหนูจึงทำให้หนูเห็นตัวฉันฉันไม่ใช่พรายไม้พรายไม้เขาเป็นผู้ชายฉันเป็นพรายน้ำเมื่อหนูเห็นฉันได้ก็แลเห็นพรายไม้ทั้งหลายได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้พรายไม้กลับไปหมดแล้ว เหลือแต่ฉันเก็บกระเช้าอยู่กระเช้านี้น่ารักจริงๆท่านทำด้วยอะไรฉันไม่ได้ทำมันดอกมันเป็นผลออกจากไม้เถาชนิดหนึ่งผลนั้นเมื่อแก่ตอนบนแยกเป็นหกกลีบแล้วก้านผลก็แตกกระจายออกเป็นสารแรกหิ้วกลีบเหล่านั้นดูรู้เป็นกระเช้าทีเดียวเดิมก็เป็นกระเช้ามีเรื่องว่า เมื่อก่อนนานมาแล้วนางสีดาถูกทศกัณฐ์อุ้มเอาตัวเหาะไปกระเช้าของนางสีดาหลุดลงมากลางป่ากระเช้านั้นเป็นของวิเศษเทวดาเจ้าป่าเสียดายว่าจะหายไปเสียจึงช่วยให้ออกรากงอกเป็นเถาแล้วก็มีผลสืบตลอดมาจนถึงบัดนี้เป็นที่ระลึกถึงนางสีดาขอฉันไปเล่นบ้างได้ไหมได้สิที่รัก เชิญหยิบไปตามความพอใจขันทองอยากได้มากๆแต่เกรงใจเขาแลดูตาพลางแล้วหยิบมาเพียงใบเดียวนางพรายน้ำรู้ทียิ่งรู้สึกเอ็นดูขันทองมากขึ้นหยิบส่งให้จนเต็มทั้งสองมือน้อยๆของขันทองขันทอง,นทองหนูเป็นคนดีมากมีความอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีใจสุจริตไม่เอาสิ่งของก่อนเจ้าของให้ ทั้งไม่โลภมากหนูดีพร้อมทุกอย่างต่อไปนี้เมื่อถึงวันดีคืนดีเดือนหงายพระจันทร์นช่นนี้หนูมาที่นี่อีกสิฉันจะทำให้หนูได้เห็นพวกพลายไม้มาประชุมกันเล่นรื่นเริงท่านใดนั้นขันทองรู้สึกว่านางพลายน้ำยกมือมาเช็ดตาของตนแล้วก็แลไม่เห็นนางพลายน้ำอีกต่อไปและกองกระเช้าก็หายวับไปด้วย ขันทองหิวกระเช้าเต็มสองมือกลับบ้านเล่าเรื่องให้แม่ฟังแม่ดีใจที่ลูกเป็นคนพิเศษได้เห็นนางพลายน้ำแล้วขอดูกระเช้าผลไม้นี้แม่เคยเห็นนางพรายน้ำนั้นรู้เรื่องดีว่าเดิมเป็นกระเช้าของนางสีดาเราก็เรียกว่ากระเช้าสีดานั่นแหละดีแม่ขันทองก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนบ้านฟังแต่นั้นมา ผลของเถาไม้ชนิดนี้จึงเรียกกันว่ากระเช้าสีดาสนุกไหมล่ะเด็กๆสนุกมากเลยค่ะคุณตาแล้วทศกั์กับนางสีดาเนี่ยเป็นใครกันครับทําไมนางสีดาต้องถูกทศกั์อุ้มหาะไปด้วยนางเดินไม่ได้หรอครับเอาล่ะถ้ากล่าวอยากรู้ก็ไปอ่านวัรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ดูสิได้ครับคุณตานี่ก็เย็นมากแล้ว เรากลับบ้านไปกินข้าวกันดีกว่าเป็นอย่างไรคะ เรื่องกระเช้าของนางซีดามีเนื้อหาสนุกหรือไม่และหลังจากที่นักเรียนดูไปแล้วนักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้างจากเรื่องนี้เป็นอย่างไนคะนักเรียนคิดออกไหมเอ่ยเรื่องกระเช้าของนางสีดาเป็นเรื่องที่สอนให้นักเรียนเป็นเด็กดีมีความเมตตามีความอบอ้อมอารี และเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่โกหกอย่างเช่นตัวละครในเรื่องคือขันทองเช่นตัวละครในเรื่องอย่างขันทองเพราะขันทองที่เป็นเด็กที่มีความสุจริตมีความเอื้ออารีเป็นเด็กดีจึงทำให้ได้รับรางวัลจากภายน้ำเป็นกระเช้าของนางสีดานั่นเอง พราะฉะนั้นคุณครูขอฝากให้นักเรียนทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และเป็นเด็กดีของคุณครูและต่อไปนี้เราจะมาทำทักษะภาษาเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดทักษะภาษาไปที่หน้า25และคุณครูหวังว่า นักเรียนทุกคนจะตั้งใจทำงานที่คุณครูมอบหมายจนเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ